สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
วันเกิดหน้าไปกินกันต่ออยู่
คลิปนี้ก็เป็นคลิปของบ้าน
วิกตอเรียซีเคท
โรงแรมซีเค
อ่าน้องวัดนะฮะ
แม่โอ้เอ้ย
เพจวัดศรีวดล
โจเขาเนาะ
อันนี้คุณแม่นะฮะ
เว้ยอยู่ไหนวะวันนั้นน่ะ
เอาก็โจ๊กขอสั้น
คุณแม่ครับ คุณแม่
เอาคือใส่ถ้วยได้
เพื่อฉันกลับห้อง
คุณแม่
จ้า
นอน
เอ่อเข้าช่องป๋ามดหน่อย
อ๋อ
ก็เป็นสาวสวยน่าดูเลยนะคุณแม่นะ
ค่ะ
ยิบไม่อ้าว
ตอนนี้แม่วัดวัดศรีวดลนะ
อืมกินออกก่อน
ไม่ใช่
นี่แม่ไปดู
คุยกันว่าจะไปกินหมูกระทะแล้วร้านมันปิดใช่ไหม
โอเคเลยคุณแม่สุดยอด
แล้วก็เลยบอกว่าไปกินอาหารตามสั่ง
มีติ๊บ
เนี่ยหน้า
ฉันก็เลย
เขา
หน้า
แยกย้ายกันกลับ
ไงมี
วัดเหมือนแม่ไง
บ้านแพงดีกว่าไม่รู้ไปไหนก็เลยกลับแยกย้ายกันกลับ
ก็วัดเหมือนแม่ไม่
มี
บ้านแพง
ตกอับไงแฟนคลับ FC รักเยอะ
ที่บอกว่าโน่นอยู่ซีเกทอดเที่ยง ฉันจะบ่ายโมงฉันจะไม่นอนเลย
เออนะ วัดพิมพ์เดียวกันเลย เนี่ยหน้าเหมือนแม่ไม่ตกอับไงผมหน้าเหมือนพ่อตกอับมาเป็นทาสเขาเลยเนี่ย
เหมือนไหม โอ้โห ป๋าใครป๋าตกอับก็บ้าแล้วป๋าระดับพันล้านแล้วเนี่ยป๋าเนี่ย
คุณคุณ โอ้โหสาธุตัดศูนย์ออกตัวดีกว่าสองตัวเลย นี่ครับเนี่ยบรรยากาศบ้านวัดศรีวดลนะผมมาเป็นครั้งที่สองแล้ว มาทีไรมาทีไรก็ประทับใจ
ครับเต็ม ครับเต็ม
เอ่อพอมาครั้งแรกก็ไปกินในห้องแอร์นะครับ
วันนี้พาป๋ากินแบบ
พอมาครั้งสองการต้อนรับมากินหน้าบ้าน
มันคนเยอะมัน
คนเยอะ
รอบ
นั่ง
คนเยอะ
ที่สามรอบที่สาม
ไม่หมด
เอ้ยนั่ง
แล้ว
ไปพูด
ไหนที่เนี่ย
รอบที่สามก็หน้าบ้านแต่บรรยากาศดี
ไม่เราเราทานรับประทานอาหารแบบ feel ลูกคุณ
ลูกคุณ
ครับผม
คุณอะไร
คุณอะไร
คุณเท้า คุณทาส
โอเคพี่นี่พี่น้องครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับคลิปที่สองไปต่อคลิปที่สามครับ
นี่ครับเป็นเมียต่อครับต่อคลิปปั๊มมดเลยนะครับ
คักแท้ปอปอลําเพลิน
มามามาบาโจมา
นี่ครับนางเอกออมแอมนี่ครับ
มานะไม่ได้มา มานะกลับบ้าน
อันนี้ก็เอานะกลับบ้าน
นะกลับบ้านครับ
อันนี้ก็กดครับ อันนี้ก็น้องแดนเซอร์ครับชื่ออะไรนะน้อง
อาจูตอน
ปัง
ปังปอน
แรกไม่แน่ไม่แน่หรอกเดี๋ยวตาม
ปอน
อ่าปังปอนอันนี้ก็ครูเอนะครับ
มา
ผม
น้องใหม่กินได้แล้วเป็นบอลเนี่ย
ผู้เอ่อคิดแบบการเต้นทุกสิ่งทุกอย่างคนนี้ครับผม
กินได้เพิ่นว่ามันต้มแล้วว่าซั่น
สุดยอดน่ารักมากแต่
สมบอสมที่มึงไป
ไปเรื่อยๆครับครูเอครับเป็น
เพิ่นว่าหน่อไม้สดอยากก็บ่รู้คือกันลองชิม
นั่น
เอ่อ
มันก่อนเนาะ
ใครนั่นอะไรอีอะไร
หอยแก้วน้ำมาครับผม
ไม่นั่นไง
ฮะ
นู่น
หอย
พี่เหมยสวัสดีครับขอบคุณค่ากุ้งกับค่าเครื่องดื่มจากพี่เหมยนะครับบุ้ย
ที่นี่เหรอ ท่านรอง ท่านรองอ่ะท่านรอง
เราบอกว่าเราจิตจัดให้
ฮะ
ท่านรองอ่ะ
มือนี้
อะไร
อีเปาเลยท่านรอง
เปล่าขอบคุณพี่เหมยสิ
วัด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วัด ท่านรองเนี่ย
ท่านลอง
วัดท่านรอง
ลองอะไร
ลองมือลองตีนไง
แม่มันจะดีอยู่นะ มันจะดีอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก้อน
บอ
แม่
แม่
มือนี้มันเป็นวันหยุด
กินข้าวก้อนยังเอา
เอ่อแฟนคลับ FC ครับทำการ
มันอยู่ได้เบิดบอก
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ธรรมชาติ นะครับท่านรองคะกินซะท่านรอง
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปสระน้ำอโนดาตของเรานะ
ท่านรองเปา
อ่าคัก
จ๊ะ
ป้าเขาสิบ่ตื่นบ่ในไทย
จังวะ
ท่านรองเปา
บ้าน
เดี๋ยว
บอบอมิด
กินข้าวเสร็จสิไปลงสาได้ติเพิ่นนอนอยู่
อ๋ออย่านอนถ้านอนมาตื่น
นอนทำไมเดี๋ยวค่อยนอน ไม่งี้สูเจ้าเสือบ่แม่นเฮานอนเฮาก็สินอนบายคือเก่า
บ่เตี่ย เตี่ย
นอนมาตื่นแน่นอน
อ๋อกินข้าวอิ่มไปลงสาว่ายน้ำให้มันใหญ่
อย่าอย่าอย่า
อืม
ป้าไม่งี้สูคลิปเจ้าคนเมืองสามพันเหรอคุณเอแตกตื่นกันทั้งตลาด
เดี๋ยวรอบสระว่ายน้ำจะเป็นกุ้งนึ่ง ไม่ใช่กุ้งเผาให้เขานึ่งมาจากร้านเลย
สามพันละที่ลงเมื่อกี้เนี่ย
โธ่
อร่อยร้านเนี้ย
สามพัน
ร้าน
ยังไม่ทำปกนะเนี่ย
เลิศ
รู้ป่ะชื่อตัวเองอ่ะท่านรองรู้ป่ะ
รออะไร
ลองมือลองตีนไงตัวเองนะ
ลองมือลองตีนใคร
แล้วทุกคน
โอ้ยไม่ได้ลองมือลองตีนใครเลย
ไม่ใช่ค่ะเขามีฉายาค่ะ แม่เปานั่งหวือค่ะ
ใช่ แม่วางนั่งหวืออ๋อ
แม่เปานั่งหวือ
แม่วางนั่งหวือ
แม่กดช้างกระดวน
แม่กดช้างกระดวน แม่กดช้างกระดวนแล้วเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ฮะ
คนเนี้ยอะไร
แม่หวือนั่งหวือยิ่งแต่ปีละกาขอบคุณพี่เหมยแต่ว่ามันเห็นบ่ได้อีหลีเพราะว่า
อ๋อครับ
ให้ได้โพดนี่มึงตีไปเนี่ย
ขอบคุณพี่เหมยครับ
เออมึงตีไปแล้วจะให้หาร้อยเร็ว
ครูเบาขอบคุณ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบิดกันกับเขาเนี่ย
เออ
เนี่ย ตอนนี้คุณตาลายนะ
ทำไม
ระหว่างเสื้อยอมแอมกับไอ้ไอ้ไอ้หมูหยองนะขนอันเนี่ยขนงงหมดแล้วน่ะ
เรียกมาจับเรื่อง
เนี่ยเอาดูสิ
มัน
เออ
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
จังเปรียบเทียบเนาะ
สีเดียวกัน
เออ
คุยแรงมากเลย
อะ
ออมแอม
อ่ะ มีความคลายเด้
อีหลี
ก็เปรียบเทียบไปคักแน่ๆ
คล้ายคลึงมากเลยขนเดียวกันเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่า
สีเดียวกันด้วยนะสี
หน่อไม้เข้ากันมากเลยนะกับปลาแดกบอง
เออ
เดียวกัน
มันบ่
ขึ้นลาย
บีบ อันนี้เพื่อน
สีเดียวกันกับอันชุดปูฤาษีผอมนี่นี่
นี่ประเด็กบอง
นี่เอาเอาอันนี้นี่นี่
ก็จะตัวนี้ขึ้นจาก
มันยังไม่หนาวมากขนาดนั้น
อืมน้ำมันแซ่บ
แต่บอ
อืม
คือมาซอยผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าบ้านเขา
ไม่แซ่บน้ำมันแซ่บหวานนี่แหละ
ให้บ้าน
น้ำใหม่บ่
เออ
เยอะ
อืมน้ำมันแซ่บแซ่บ
อืม
ปลาเก่งมีใครบ่
เยอะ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 
อย่าประกล้าศซื้อหลาย
อืม
เยอะเยอะเยอะเย
บ่มีใคร
อย่ายานมันบ่แซ่บ
อะ
ไข่กินได้เราเลิกงานแล้ว
แบบเด้หวานพร้อมเอื้อย
มาแล้วไม่ได้อยู่หลังเวที
บอมันมีใครบ่ปลาเก่งอ่ะ
น่าจะเจ้าของของถุงเนาะ
ไม่อยู่หลังเวทีกินได้
ปลาเข็ง ดีไหม
ยานมันเป็นหน่อไม้ดอง
ไปไปเลย ให้เราคนตัวขายดิ สมพักเสียนเมื่อเดี๋ยวเคยเจอ
เอา
แมน
เขาเข้าใครออก
เป็นแล้วล่ะพะนำ
วัด
สมพักเสียนก็เคยเจอหูบ่เป็นยังไง
ปลาแดกปลาแดกบองแบบบ้านๆเขาเจ้าแบบเอาเอามีดฝักไม่ได้ฟัน
แมนแบบนี้ สมพักเสียนก็เคยเจอแล้ว สีนี่ล่ะเข้าเจ้าอันลวกให้มันสีสีสีแล้วกัน เอาใส่น้ำแบบว่า
อ๋อ แชร์ซื้อ
อืม เอาใส่น้ำมันบักนาวอะนะ
ว่าเป็นซ้ำตัวขายเตี๋ย
ผสมมันนี่ซื่อๆ
ผมพักบางหมอคือแบบเอาเกลือเอาทุรสใจมันคือ
ๆปกติอยู่ด้วยกันไหมวัดอีหยองกับอีหยองอยู่ด้วยกันไหม
ฮะ อยู่ครับ
นี่อีหยองอีหยองมันคุมค่อมเลยค่ะ อิจฉา
นี่ไง
มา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 
นี่เป็นหมาขี้อิจฉา
เออ
ทำไมแม่รู้อ่ะ
นี่ยื้อเง่ามาแต่ดอก
เออ
ทำไมแม่รู้ว่า
น่ารักทั้งคู่
อือ
ห้องเฮ็ดหยังก็ว่า
หมา
กูเอ
อีเห
ลูก
ไม่กิน
ยิมฉันฉันไอ้นี่ตั้งแต่ตัวน้อยๆหนุ่มอยู่ในเต็นท์นั่น
อืม
เออ
มันคือสิหูจักห้องเบิร์ดโตอยู่ดอกโอ้
ตั้งแต่ตัวน้อย
เออ
กูเอ
เอาก็ว่ามันซื้อไป
ๆเออใช่
ใช่จำได้
เอาไปเลี้ยงแล้ว
เราน่ะเป็น
อ๋อตัวนี้มาที่ว่าไปลบกันกับอันมาอันมานะ
เออ นี่ล่ะ
แม่นตั้งแต่น้อยๆพุ่น
เราน่ะเป็นพี่เลี้ยงมันน่ะอีอีอีหยือนี่ มันไปน้ำเกือบสุดเต้นก็มันไปอ่ะ
เออใช่
มันก็สิจำเขาได้เบิดทุกคนอยู่ดอกจำกินอ่ะ
อันนี้มันไปทุกเต็นอีหลีอะ
ป้าวันนี้ได้กี่คลิปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเช้านี้ได้หกคลิปแล้ว
อืม
ขอให้ไปรอด
แต่ไม่มีคนดูนะ
โอ้ย
แต่ขอให้ไปรอด ไม่แต่มีคนดูสามพันนี่ถือว่ามีคนดูแล้วนะ
ก็ดูแต่หมายถึงว่า
ผมหลักร้อยฮะแต่ถ่ายให้แฟนคลับ
บางคลิปตอนเช้าอ่ะ
พี่เปาเอมมี่ไปใส่บ่เห็น
FC ดู
เอมมี่กลับบ้านแพงครับ
เอมมี่กลับบ้านแพงแล้วครับ ขาดดอกต้าแมนครับเจ๊ได้
น้องบอกว่าอยากกลับบ้าน เพราะว่ามันหยุด
น้ำลายไหลแตกเห็นสมบักเสียดนะพี่น้องเห็ดอันนี้ตัวเบิ้ง
น้องกับเสื้อกลับบ้านแพงว่าพี่พี่จะสิไปยังบ้านแพงสิไปกับหมูดอกเนาะ
ซีกอันนี้มาให้กูอีกนะเปาโอ้พ่อเป็นอย่างเปานี่
แล้วก็เลยบอกว่า
พี่น้องมึงนี่เสียอะไร
สิกลับบ้านแพงสิกลับเปาก็เลยว่าไปกับ
นี่ลอง
ไปกับขวัญกับไอ้กับอาจูก็ได้เขาจะกลับบ้านแพงอยู่ขี่รถเข้าไปซีก็
ไม่เขาผูกดีๆแล้วครูเอเอามาทำไม เดี๋ยวมันก็กวนชาวบ้านเขา
และเข้าไปกวนหรือยัง
ไม่ก็ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็เลย
อยู่เฉยๆกินไปไอ้ผัดนั่นน่ะ
แซ่บมาก
อร่อยมาก
เลิศขนมจีนอร่อยมากครับ
กูรบ
ข้าวสวยก็มีนะใครจะกิน
โอเค
แต่ก่อนเอ่ยให้ขายเลย
ข้าวสวยไหม เอาข้าวไหมไม่เอาข้าวมาให้ข้าวสวยคุณเอาข้าวสวยไหม
น้ำใหม่อืม
ฉันเพิ่งกินข้าวแกงมา
ครูอ่าครูเอไม่กินอะไร
แล้วก็ไปหรอก
ใส่ในถ้วย
โอเคนะ
อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับบรรยากาศครับ
แม่เอาไว้หันราคาผู้ใดเอาให้เขาไปตักเอาครับแม่
มันกินกับอันนั้นได้บอลเนี่ย
เอานางกิน
เช้า
หมู
พ่อแล้วเอานางกิน
นี้
แม่เขาหน่อย
เอาหมูมาให้หน่อยหมูให้หน่อยไม้หน่อย
อื
อยู่นั่งลง
ก็สูตรสมบัติเปลี่ยนพี่ต๋อมมาได้จ้าหม่องบอกเลย
โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่าน
ผมเรียนพี่ต๋อมก็ที่หนึ่งโอ้
ต่ออีกสักนิดนะครับผม
เจ๊เปาเอาไหม
ข้ามหันจากสี่ร้อยกว่าขึ้นหกร้อยกว่าโอเค
อีกสองนาที
พี่เปาไม่ชอบเส้น
อีกคำหนึ่ง มามาหอดพัน
พี่เปาไม่ชอบเส้น
ไปแดกบองนิดนึง
มาขอบคุณมากอยู่
พี่เปาชอบเป็นน้ำน้
นี่พี่น้องตะกี้ว่าต้นทอดอันน้ำดิ
กับข้าว
รบอย่ามันรู้ดี
น้ำสมบัติเกีย
ำน้ำโค้ก
ทุกคนช่วยกันซื้อมานะ มากินรวม
นู่นน้ำนู่น
น้ำไหน
เรื่องเบียร์
อื ม
ยังอีกอยู่เด้อปลา
เบียร์จะเบียร์ครับแม่
ปลา
แล้วแม่วัดนะครับ
ครับแม่ ก่อนครับแม่
คอยดูแลทุกคน
ก็คือว่า
อืม
ผู้ได้ชื่อหนึ่งปลาไม่อีกคน
แม่เอาไว้หันก็ได้ครับเก็บไว้ก่อน
อะไรอะ เรื่องถามมันไม่หยังแนว
ตื่นมาก็กินได้เยอะแซ่
ได้กับ
เลิศ
ตู้เย็นไว้
บ่โทรบอก
เล
โอ้น้ำใหม่เสียบิครับ
ศ
ปลาแดกบองเขากันแห้ง
เลิศแห้ง
ให้เลีย
ตอนนี้มีใครป่าเฮีย
วัดปลาแดกบองถุงละสิบบาทนะเร็วกว่า
ได้หลายได้เนาะคันว่าถุงละ
ก็มี
แซ่บ
สิบบาท
สิบบาทแม่อืม
พ่อแม่บ่แม่นว่าแซ่บ
อืมซื้อใส่ล่ะ
ซื้อ ซื้อยวน
เอาบนอยากกินหนัง
แถวของใช้
อะ
โอ้
จะหมดแล้ว เอาเลย
เอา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 
ไอ้เนี่ย
ไปตลาดตลาดไทยบ้านนะแม่
ใครไม่กินไม่รู้อะแต่ขวัญใจปามี่อะอันนี้
อัน ได้บักหลายสิบบาทได้บักหลาย
อร่อยป๋าอร่อยจริง
เออ
อร่อยเราแซ่บก็ซุ้มที่ว่าขายกับปุกละห้าสิบเนาะ
เออ อร่อย โอเค อร่อย
ซับเอง
อะไรอ่ะ
มันซับเองได้นี่
แม่นเพิ่นสับเองบ้านๆเลยผู้เฒ่าเฮ็ด
แล้ว แต่อันนี้มันอร่อย
แหม่
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเฮ็ดแซ่บอยู่ปลาแดกบ่
อร่อยเนาะ
อืม
ดีกว่าปั่น
ทำเองครับผม
ปั่นแล้วบ่แซ่บ
อืมผมกินเป็นมั้นี่
ผู้เด็กคือบ่กิน
เท้าเข้ากระปุกนี่ห้าสิบเด้นี่ค่ะ
กินอยู่แม่เดี๋ยวหนูก็กินเพราะหนูเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้
ต่ออีกสักนิดครับพระเอกวัดขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม
ครับเตง ครับ
ก็ที่ได้รับทานอาหารบ้านพระเอกวัดนะฮะเป็นบุคคลใจดีคือเรียกว่าพระเอกเนี่ย
ครับป่า
คือใครก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นพระเอกที่มีแฟนคลับ FC รักต้องพระเอกวัดศิวดลครับผมสวัสดีคร
นรักคบค่ายป่าเนี่ยคือที่หนึ่งจ้าไปสรรหาคำบอกมาตาใส่
บสวัสดีครับ คุณ
ไล่เลื่อนไปเพราะว่าความเก่าจะเทียนเลิศ
โอ้ขอบคุณมากวัด โอเคครับสวัสดีครับ
เลิศ ครับเตง
ของแท้ครับพระเอกวัดศิวดล